เฮ้ยตั้งแต่ออกจากงานเก่า มาทำหน้าที่เป็นคนเก็บขยะนี่นะ ทำไมพักนี้เนี่ย คนทิ้งขยะแถวนี้เยอะแยะไปหมดเลย เฮ้ย ฉันน่ะอยากมาเจอพี่ฝนอีกก็เลยต้องมาทำงานนี้แทน ไปเป็นตัวตลกที่สวนสนุก มันไม่ได้มาเจอพี่ฝนนี่นะ
ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกจังเลยสนุกจังเลยอันนี้ก็อร่อย
ดูสิ เละเทะไปหมดเลยเนี่ย
อันนี้ก็อร่อยกินเสร็จแล้ววางไว้ตรงนี้แหละ
เฮ้ยเด็กๆที่มา summer camp เอาของมาทิ้งขว้างอย่างนี้โอ้แย่จังเลย
<laughs> สนุกจังเลยกินด้วยกันไหมคะ
อ๋อไม่เอาละแม่หนู
ไม่กินละทิ้งดีกว่า
อย่าทิ้งขยะเรี่ยราดอย่างนี้สิจ๊ะ
เอ้าทำไมเหรอ
มันรกสกปรกไม่ดีนะ
ลกเหรอทำไมอ่ะ
เดี๋ยวถ้าขยะลงไปในแหล่งน้ำอ่ะน้ำก็จะเสียสัตว์น้ำก็จะตายด้วยนะ
โอ้อย่างนั้นเหรอโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวปลาตายเหรอ
ทั้งปลากุ้งหอยปูปลาจะตายหมดนะ
โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะเดี๋ยวช่วยนะเดี๋ยวช่วยนะขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรจ้ะบอกเพื่อนๆด้วยนะว่าอย่าเอาไปทิ้งอ่ะ
ได้เลยค่ะได้เลยเดี๋ยวช่วยทำความสะอาดเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้ใครเอาถังน้ำมาวางไว้แถวนี้อีก
หนูเองอะ
งั้นก็เก็บเลยนะคนอื่นไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเขากลับบ้านกันไปหมดแล้วมั้ง
เฮ้ย เฮ้ย
ฮันนั่นตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมันหรือว่าจะเป็นพี่ฝน
อันนั้นมันปลานี่นา
น่าจะใช่จริงๆด้วย
น้ำที่นี่สะอาดจังเลยนะ อากาศก็ดีดีว่ายน้ำเล่นหน่อยดีกว่าเมื่อวานฝนตก น้ำก็เลยขึ้นมาดีจังเลยนะ ฮ่ายอากาศสดชื่นสบายใจจังเลยเอ๊ะจะมีใครเห็นเราหรือเปล่าแต่คงไม่มีหรอกมั้ง
นั่นไงพี่ฝนจริงๆด้วย อ้าว ทำไมยังไม่ออกไปทะเลอีกล่ะ สงสัย ทางที่จะเชื่อมต่อไปทะเลอาจจะยังไม่ทะลุไปได้หรือเปล่านะเลยติดอยู่ที่นี่
<laughs> สนุกจังเลยสนุกจังเลยเอ๊ะนั่นใครอ่ะ
เฮ้ย
หน้าคุ้นๆชะมัดเลยใครก็ไม่รู้
สงสัยจะรู้ตัวแล้วสินะว่าพวกเราแอบมองอยู่ ดูสิเจ้าหนู
นั่นปลานั่นปลา
ไม่ใช่ปลาอันนี้เขาเรียกว่าเงือก
เงือกเหรอ
ใช่แล้ว
เงือกคืออะไรอ่ะ
เงือกคือครึ่งคนครึ่งปลานั่นเอง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเขามีอะไรมาให้เรากินด้วยอ่ะเอาแล้วเขาไม่กลัวเราเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยว เจ้านั่นทิ้งขยะเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวขยะทิ้งในน้ำดีกว่า ขี้เกียจทิ้งที่บ้าน
คนที่ตกปลาตรงนั้นน่ะหยุดนะครับอย่าเอาขยะลงมาโยนทิ้งข้างล่างนี่
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะนี่มันปลานี่นะเดี๋ยวฉันเอาอาหารให้ดีกว่าแล้วก็จับไป
โอ้โห ของกินเต็มไปหมดเลย ขอกินหน่อยก็แล้วกันนะ
นี่อย่าทิ้งลงไปอย่างนั้นสิครับน้ำก็เน่าหมดนะสิ
กินได้หรือเปล่าเนี่ยสรุปว่ากินได้ใช่ไหมอ่ะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
กินแล้วนะ
เอา อาหารไปให้เงือกกินทำไมล่ะมันไม่ใช่อาหารของเงือกนะ
อร่อยจังเลยอ่ะ
แย่แล้ว เป็นอะไรหรือเปล่า อ้าว
<laughs> สมน้ำหน้า
ตัวหดลงเหลือเท่านี้เองเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไรเหรอ มีอะไรเหรอ เอาแล้วกระโดดลงมาทำไมอ่ะ
แย่แล้ว ตัวหดลงไปเหลือนิดเดียวเล็กกว่าเด็กอีก
เอา นี่พวกนายเห็นฉันด้วยเหรอ
ทำไมจะไม่เห็นเรา
เอาเห็นด้วยเหรอ จริงอ่ะ เฮ้ย แล้วเดี๋ยวก่อน ทำไม ฉันเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็อาหารที่กินเข้าไปรวมทั้งน้ำที่เน่าเสียเนี่ยมันทำให้ตัวเธอหดลงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อย่างนั้นเหรอ
แย่แล้ว
แล้วทำยังไงดีอ่ะฮะตัวฉันเล็กลงแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะทำไงดีอ่ะฮะ
งั้นมากับฉันดีกว่าขืนปล่อยไว้ในนี้ต่อไปไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีก
โอ้ยจะเอาไปไหนฉันจะเอากลับบ้าน
เฮ้ย แย่แล้ว เจ้าหนูนั่นว่ายน้ำเล่นคงไม่น่าจะเป็นไรส่วนเจ้าหมอนี่ท่าทางจะเป็นคนไม่ดี
ทำไงดีอะตัวเล็กลงแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเลี้ยงที่บ้านแล้วกันนะ
เลี้ยงเหรอ
เออน่า
เลี้ยงจริงๆเหรอ
จะปลอดภัยกว่า ขึ้นแล้วใช่ไหม
ขึ้นมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวฉันขอถอยรถก่อนนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนเดี๋ยวนี้มักง่ายจังเลยทิ้งของลงในแม่น้ำลำคลองเต็มไปหมด
แล้วเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะกินเข้าไปทำไมตัวหดลงเลยอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอาหารนั้นมีอะไรอยู่บ้าง แต่ว่าอาหารแบบนี้ไม่ค่อยดีหรอกนะอาจจะไม่ค่อยดีกับปลาก็ได้
นี่จะพาฉันไปไหนเหรอ
ไปที่บ้านฉันคือมันไม่ใช่บ้านของคนรวยหรอกนะ ฉันเช่าบ้านอยู่ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ที่นี่นะเหรอ
ใช่แล้วฉันเช่าบ้านอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้โห หน้าตาประหลาดจังเลยทำไมบ้านพวกนายหน้าตาประหลาดอย่างเนี้ยไม่มีน้ำเหรอ
ฉันไม่มีน้ำอ่ะฉันเป็นมนุษย์
เออแล้วไม่มีน้ำแล้วฉันจะอยู่ยังไงอะ
เอ่
ฮะ
อ
ฉันไม่มีน้ำฉันอยู่ไม่ได้นะ
เดี๋ยวก่อนนะน้ำใช่ไหม นี่ตรงนี้ฉันมีน้ำให้
น้ำเหรอไหนอะไหนอะ
นี่ไง
เนี่ยเหรอแหล่งน้ำ
ใช่แล้ว
อ๋อ นี่ไงได้แล้วค่อยยังชั่วหน่อยนะ
นี่ตรงนี้เฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้นสิปะโท
อะไรอะ
ตรงนี้มันเป็นโถส้วม
อะไรคือโถส้วมอะ
เอาเถอะน่าไม่ต้องสนใจเข้ามาตรงนี้ดีกว่า
แต่ว่าน้ำก็เย็นดีนะ
ตรงนี้ได้เยอะกว่านะ
จริงเหรอ
นี่ทั่วตัวเลยเห็นไหม
<laughs> ก็ดีนะเนี่ยนะแต่ว่ามันก็ยังไม่พออ่ะ
โอ้โหแล้วฉันจะหาน้ำที่ไหนได้ฉันไม่มีสระว่ายน้ำบ้านฉันไม่รวยขนาดนั้นนี่นะ
น้ำไม่พอน้ำมันน้อยเกินไปอ่ะไม่พออ่ะ
เดี๋ยวนะถ้าเป็นสระว่ายน้ำ เออ ในเมืองมีอยู่ที่หนึ่งนี่นะ
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวฉันจะไปทำงานแต่ก่อนไปทำงานฉันจะพาเธอแวะไปก่อนแล้วกันนะ
เออก็ดีนะก็ดีนะเร็วๆหน่อยอะตัวแห้งหมดแล้ว
ได้ได้ได้มานี่เร็วมา
อุ้มจิอุ้มจิ
กำลังจะอุ้มอยู่ตัวเธอลื่นชะมัด
ก็ฉันเป็นป่า
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
<laughs> เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า
นี่มันอยู่ตรงนี้
ไหนหรอ
นี่เขาเรียกว่าสระว่ายน้ำ
โอ้โห บ่อใหญ่จังเลยนะ
ใช่แล้วในเมืองเนี้ยไม่ค่อยมีคนมาเล่นสระว่ายน้ำนี้เท่าไหร่อ่ะ
ว้าวเอ๊ะแล้วที่นี่จะไม่มีคนเห็นฉันเหรอ
มีแต่น้อยนะส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆอ่ะ
อ๋อจริงเหรองั้นขอกระโดดลงไปเล่นหน่อยนะ
เอาเลยเอาเลย
ดีจังเลยดีจังเลยไปเล่นแล้ววู้ฮู้
อันนี้น่าจะพอนะถึงไม่ใหญ่เท่าเมื่อกี้แต่ว่าก็ดีกว่าละนะ
โอ้โหดีจังเลยนะเอ๊ะแล้วทำไมไม่มีปลาไม่มีหอยไม่มีกบเลยอ่ะ
ไม่มีเพราะว่าที่นี่เป็นสระว่ายน้ำของมนุษย์
อย่างนั้นเหรอ
ก็เลยไม่มีสัตว์อื่นอยู่ไง
โถเอ้ยฉันอุตส่าห์นึกว่าจะเจอเพื่อนใต้น้ำใช่แล้วแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะก็หนุกดีอ่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปทำงานกันดีกว่านะ
ไปทำงานทำงานคืออะไรอ่ะ
คือมนุษย์อะต้องทำงานแล้วก็เอาไปแลกเงินแล้วก็เอาเงินมาใช้จ่ายอะสิ
แต่ว่าตอนนี้หิวแล้วอ่ะ
งั้นเอานี่แล้วกันนะผมขอ กาแฟมอคค่าปั่นหนึ่งแก้วครับ
กาแฟมอคค่าปั่นนะครับ
แล้วก็ของเธอน่าจะเป็นน้ำสตรอเบอรี่แล้วกันนะเป็นธรรมชาติมากกว่า
ได้ครับได้ครับน้ำสตรอเบอรี่นะครับได้เลย
อ่ะนี่น้ำสตรอเบอรี่นะ
น้ำสตรอเบอรี่คืออะไรอ่ะ
ก็คือลูกเบอร์รี่ป่าเอามาปั่นรวมกัน
โอ้โห โอ้ยเย็นชะมัดเลยแต่ก็อร่อยดีนะ
อันนี้เป็นอาหารมนุษย์ที่เธอน่าจะกินได้แหละ
เออปกติกินแต่สาหร่ายอ่ะ แต่อันนี้รสชาติดีชะมัดเลยอ่ะ
<laughs> ปัญหาคือมนุษย์เราไม่กินน้ำสาหร่ายอะสิ
ไปไหนอ่ะไปด้วยสิ
ฉันต้องไปทำงานฉันเป็นคนเก็บขยะ
เหรอ แล้วต้องทำอะไรอ่ะ
ก็เก็บขยะไม่ให้ในเมืองมันรกไง
อย่างนั้นเหรอ โอ้เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอให้อาหารอาหาร
โอ้ เพิ่งจะเก็บตามบ้านมามีคนทิ้งหน้าสถานีตำรวจอีกแล้วอ่ะ
อาหารน่ะอาหารน่ะ
นี่คุณครับ กินแล้วอย่าทิ้งขว้างดิเอาไปใส่ถังขยะโถเอ้ย
ฮะ ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
อันนี้กินไม่ได้นะอาหารพวกนี้เป็นอาหารทอดอาหารที่มันมีน้ำมันเธออาจจะกินเข้าไปแล้วเป็นอะไรไปอีก
อย่างนั้นเหรอแล้วเอาอันนี้มาให้ทำไมอ่ะ
อันนี้เป็นไม้กวาดมาช่วยกันทำความสะอาดดีกว่า
อย่างนั้นเหรออ๋อก็ได้ก็ได้
เฮ้ยคุณครับทำไมคุณถึงทิ้งขยะอย่างนั้นล่ะครับ
<coughs> เออฉันขอโทษจริงๆนะฉันไม่ค่อยสบายอ่ะฉันก็เลยทำมันหกหล่นอยู่แถวนี้สิ
อ๋องั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมเก็บให้นะ
เอาเหรอโอ้นายเป็นคนดีมากๆเลยนะเนี่ยงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันช่วยเก็บก็แล้วกันนะ
ขอบคุณครับอันนี้มันเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้วแต่ว่ามันเยอะเกินไปแบบนี้เดี๋ยวเมืองเราจะสกปรกเอานะ
โอ้แล้วนายทำหน้าที่อะไรอ่ะ
ผมเป็นคนเก็บขยะประจำเมืองอะครับ
โอ้อย่างงั้นเหรอแสดงว่านายก็เป็นคนดีใช่หรือเปล่าล่ะ
อ๋อ ก็พอได้นะครับผมก็เป็นคนปกตินี่แหละครับ
โอ้ดีมากเลยอ่ะฉันนะดูนายมาตั้งสักพักหนึ่งแล้วอ่ะฉันคิดว่านายเป็นคนดีมากเลยอ่ะแล้วฉันจะบอกเรื่องจริงให้เอาไหมอ่ะ
เรื่องจริงคืออะไรอะครับ
อ๋อฉันเป็นยูทูบเบอร์อ่ะ
อ๋อเป็นยูทูบเบอร์
ใช่ฉันทำ challenge อยู่ใครเป็นคนดีฉันจะแจกเงิน
อะไรคือ challenge นะครับ
เอาน่านายเป็นคนดีฉันแจกเงินให้นายก็แล้วกันนายเป็นคนดีเยี่ยมเลยมากเลยดีเยี่ยมมากเลย
ฮะ แล้วนี่ให้ผมหมดเลยเหรอครับ
ใช่แล้วให้หมดเลย
ให้ผมทำไมอะ
ก็นายเป็นคนดี
ฮะผมเป็นคนดี
ใช่นายลงมาเก็บขยะฉันนั่งเฝ้านั่งมองตั้งนานแล้วเนี่ยไม่มีใครมาเก็บมีนายคนเดียวเลยที่มาเก็บเนี่ย
ให้หมดจริงๆเหรอเนี่ย
เออให้หมดเลยนายเป็นคนดี
เฮ้ย เออดีใจจังเออ
อะไรกันเหรอ
ฉันได้เงินมาเยอะเพียงพอที่จะซื้อบ้านที่มีสระว่ายน้ำให้เธอแล้ว
จริงเหรอดีใจด้วยนะ
เออคราวนี้เธอก็อยู่ในบ้านโดยที่ไม่ต้องโดนใครรบกวนได้แล้วนะ
จริงเหรอ
เออ
โอ้สุดยอดไปเลยงั้น
ดีใจดีใจ
นายก็เลี้ยงฉันได้แล้วใช่เปล่าอ่ะ
ใช่จนกว่าแหล่งน้ำตรงนั้นจะสะอาดฉันจะพาเธอไปอยู่ที่บ้านใหม่แล้วกันนะ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ
เออโชคดีโชคดี
ไปเราไปดูบ้านกันดีกว่า
บ้านเหรอ
ใช่แล้ว
ไปด้วยจีรอด้วยรอด้วย
ไป บ้านใหม่ของฉัน
บ้านใหม่เหรอ รอด้วยจีนั่งไม่ได้อ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วหุยได้เงินแล้วโอ้ บ้านใหม่เอาตรงไหนดีนะ ไปข้างบนแล้วกันนะ
แล้วเราไม่ต้องไปเก็บขยะแล้วเหรอ
ก็ฉันก็ไปเก็บขยะทุกวันนั่นแหละแต่วันเนี้ยต้องพาเธอไปที่บ้านใหม่ก่อน
อย่างนั้นเหรอแล้วจะต้องทำอะไรบ้างอ่ะที่บ้านใหม่อ่ะ
ที่บ้านใหม่เธอก็อาศัยอยู่ในบ้านใหม่ได้เลยเดี๋ยวฉันจะซื้อตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน
โอ้ดีใจด้วยนะยินดีด้วยนะ
เดี๋ยวจ้างช่างมาต่อเติมบ้านแป๊บหนึ่งนะ
ได้เลยได้เลย
เฮ้ยเอาแบบนี้แล้วกัน โอ้ มาแล้ว
โอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะ ว้าว บ้านหลังใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ
บ้านใหม่ของฉัน ดีใจ
ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยนะ
ดีใจ ดีใจ ดีใจ
ว่าแต่หน้านายทำไมคุ้นๆจังเลยอ่ะ
เออ <chuckles> เอาเถอะนะ เราเคยเจอกันมาก่อนแล้ว
อย่างนั้นเหรอ เจอที่ไหนอ่ะ ฉันจำไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย ข้างบนสวยจังเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ พาขึ้นไปดูหน่อยจิ
แต่ว่าเธอก็นอนไม่ได้อยู่ดี เธอต้องนอนในน้ำอะนะ
โอ้โห บ้านหลังเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย
โอ้ ตรงนี้ก็ใช้ได้นะ นี่นี่นี่ไปดูข้างหลังกันเถอะ เขาว่าบ่อน้ำอยู่ข้างหลังนะ
มีบ่อน้ำด้วยเหรอ
ใช่ใช่มาเร็วมาเร็ว
โอ้ดีจังเลยนะ
ไป เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปที่บ่อน้ำ นี่ไงนี่ไง
โอ้โห นั่นอะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าบ่อจากุซซี่
บ่อจากุชิเหรอ
ใช่แล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้โห บ่อน้ำ
สบายตัวไหม
สบายมากเลยนะเนี่ยหัวสุดยอดไปเลย โอ้โห
นี่
มีฟองด้วยอ่ะ
มีระบบปล่อยออกซิเจนด้วย
โอ้ดีจุงเบย อย่างนี้ฉันก็นอนสบายแล้วล่ะ
นี่แล้วก็เปลี่ยนสีไฟได้ด้วยนะ ตามชอบใจ
โอ้ยสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ฉันว่าหาปุ่มเปิดสระว่ายน้ำไม่เจอ
อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ฉันให้เขาทำสระว่ายน้ำไว้ให้ด้วย นี่ไงได้แล้ว
สระว่ายน้ำเหรอ
นี่ต้องเปิดผ้าใบที่คลุมออกไปก่อน
โอ้โห สุดยอดไปเลย มีบ่อน้ำใหญ่ด้วยอ่ะ
นี่เลย คราวนี้สบายใจได้เลยนะ น้ำนี่จะเป็นของเธอคนเดียว
จริงเหรอ
ไม่มีใครเข้ามายุ่ง ไม่มีใครมาทิ้งขยะด้วย
จริงๆนะ
ลองมาเข้าดูสิ
จะกระโดดลงไปได้เลยใช่ไหมอ่ะ วู้ฮู
ได้เลย
้ น้ำเย็นสบายจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วเย็นสบายขนาดนี้ <chuckles> เฮ้ย อย่างนี้พี่ฝนคงมีความสุขแล้วมั้ง
นายนี่สุดยอดไปเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว
จะว่าไป เฮ้ยอย่างที่บอกหน้านายนี่คุ้นๆชะมัดเลย เหมือนเคยเจอกันมาก่อนเลย แต่ว่าช่างมันเถอะนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันขอว่ายน้ำเล่นก่อนดีกว่านะ
เฮ้ย
วู้ฮู้ วู้ฮู้
แค่นี้พี่ฝนก็อยู่อย่างสบายแล้ว ที่เหลือก็ไปหาวิธีการทำให้ขยะตรงนั้นน่ะมันลดลงแล้วก็หายไป ค่อยเอาเขาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วกันนะ
วู้ฮู้น้ำเย็นสดชื่นมากเลย ลงมาเล่นด้วยกันสิ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.